หลวงพ่อโสธร พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์แห่ง วัดโสธรวราราม ที่ใครไปไหว้ห้ามขอพรอยู่สองเรื่อง พระพุทธโสธร หรือชาวบ้านเรียกว่า หลวงพ่อโสธร แห่ง วัดโสธรวราราม จังหวัดฉะเชิงเทราพระพุทธรูปองค์นี้ได้รับการนับถืออย่างแพร่หลาย และศักดิ์สิทธิ์อย่างมากเนื่องจากผู้คนเชื่อว่าดลบันดาลพรต่างๆให้ตามที่ใจหวัง จนมีผู้เลื่อมใสศรัทธาแวะเวียนเข้าไปกราบไหว้อยู่บ่อยๆแต่สิ่งที่ควรรู้ไว้อย่างหนึ่งก่อนเข้าไปสักการะ คือห้ามขอพรสองอย่างนี้กับหลวงพ่อโสธร แห่งวัดโสธรวรารามเด็ดขาด ได้แก่เรื่องอะไร วัดโสธรวราราม คาดว่าสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ราวพ.ศ. สองพันสามร้อย แต่เดิมคนเรียกกันว่า วัดหงส์ เนื่องจากเดิมเคยมีเสาหงส์ตั้งอยู่ แต่เนื่องจากเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง จึงทำให้หงส์บนยอดเสาหล่นลงมาเหลือเพียงแค่เสา ชาวบ้านจึงนำธงขึ้นไปแขวนแทน และเรียกชื่อวัดใหม่เป็น วัดเสาธง ต่อมาเสาได้โค่นล้มและหักลงมาอีกครั้ง จึงเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น วัดเสาธงทร จนพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบสาม มีการอัญเชิญ พระพุทธโสธร หรือหลวงพ่อโสธร มาประดิษฐานที่วัดแห่งนี้ มีความเชื่อว่าพระพุทธโสธรลอยตามน้ำมา เมื่อใกล้บริเวณวัดก็ลอยวนอยู่อย่างนั้นทำให้ได้มาอยู่ที่วัดแห่งนี้ หลวงพ่อโสธรมีหน้าตักกว้าง หนึ่งจุดหกห้า เมตร สูง หนึ่งจุดสี่แปด เมตร เชื่อกันว่าเป็นศิลปะอยุธยาตอนต้น สร้างขึ้นจากหินทราย มีชิ้นส่วนมากถึง สิบเอ็ด ชิ้น แต่มีการลงรักปิดทองจึงทำให้ไม่เห็นรอยต่อดังกล่าว กลับมาที่ข้อสงสัยตั้งแต่ต้นว่า พระพุทธโสธรที่ในหนังสือ ศาสตร์แห่งโหร สำนักพิมพ์มติชน กล่าวถึงไว้ว่า เป็นพระพุทธรูปที่มีผู้ศรัทธามากที่สุดในประเทศไทย เนื่องจากท่านสามารถดลบันดาลพรต่างๆทั้งความเจริญรุ่งเรืองโชคลาภความปลอดภัยและอื่นๆให้แก่ผู้ขอพรได้แต่ห้ามขอพรกับท่านสองเรื่อง เรื่องหนึ่งคือการเกณฑ์ทหารเนื่องจากท่านชื่นชอบให้คนไปเป็นทหาร และส่วนใหญ่คนที่มาขอที่นี่มักจะจับได้ใบแดงเสมอ จึงไม่แนะนำให้ขอพรท่านในเรื่องนี้ เรื่องที่สองคือความรักเพราะหลายคนที่มาขอมักจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นัก ในหนังสือยังได้พูดถึงวิธีและการบูชาหลวงพ่ออีกด้วยว่า การจะขอพรกับหลวงพ่อโสธรนั้นมักจะเริ่มจากการไหว้หลวงพ่อโสธรองค์จำลองภายในอุโบสถหลังเก่า ซึ่งสิ่งที่ใช้ในการบน นั้นคือไข่ต้มพวงมาลัยหรือถวายละครชาตรีโดยหากขอพรและบนบานเรียบร้อยแล้ว ให้กราบสักการะหลวงพ่อโสธรองค์ปฐมพระอุโบสถหลังใหม่ด้วย